พากันดูดีๆนะพระเราก่อนที่จะขบจะฉัน ดูใจของเราอย่าให้ใจของเราเกิดความอยาก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาต้องให้ใจปกติ เราดูเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา พิจารณาเราทุกเรื่อง แม้แต่การขบการฉัน อาหารจะมากจะน้อยก็อย่าให้ใจของเราเกิดความอยากเกิดความยินดี ยินร้าย กะประมาณพิจารณาปฏิสังขาโย เราเอาอาหารมาให้กายเพื่อบรรเทาความหิว อย่าให้เจ้าใจของเราเกิดความอยาก ถ้าเราเห็นความอยากต้นตอแห่งความอยากเราก็รู้จักดับรู้จักละรู้จักควบคุม ความอยากนั่นแหละคือบ่อเกิดของความเกิด อยาก อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากมา จะเอาตั้งแต่ธรรมจะเอาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆไม่ดับความอยากตัวเล็กๆใจมันจะนิ่งได้ยังไงเราดับเราละความอยากความทะเยอทะยานอยาก จะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาของเราเข้าไปทำหน้าที่แทน วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง ภาวนาออกพรรษามาได้วันสองวัน เห็นว่าพระเราก็จะ ได้ศึกขา ลาเพศกันหลายรูปหลายท่านเพื่อไปทำหน้าที่ทางสมมุติ เดี๋ยวฉันข้าวเสร็จค่อย พร้อมเพรียงกัน ทั้งชีด้วย ชีท่านใดอยากจะสึกวันนี้ก็จะให้โอกาสสึกนะ หลังจากวันนี้ไปแล้วไม่ได้สึกนะ ให้โอกาส วันนี้วันเดียว ใครจะสึกก็เตรียมพร้อม หลังจากวันนี้ไปแล้วก็ปีหน้านั่นแหละ ค่อยว่ากันใหม่ ส่วนที่จะมาบวชเพิ่มก็อีกเยอะ สิบกว่ารูป ที่พักที่อาศัยก็แทบจะไม่มีกัน ก็ปิดกั้นอานิสงส์แห่งบุญไม่ได้ก็ต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป ตามกำลังของเรา ทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์หาทางหลุดพ้น ได้เท่าไหร่ก็เอา ได้มาสร้างสะสมบุญบารมีได้เข้ามาวัดก็ได้มาช่วยกัน มาเจริญสติมาเจริญสมาธิให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย เราต้องพยายามฝึกฝนตัวเราไม่มีใครที่จะฝึกเราได้หรอกนอกจากตัวของเราเอง การได้ยินได้ฟังได้อ่านก็เป็นแค่เพียงแนวทางแต่การลงมือการเจริญสติที่ต่อเนื่องการดับการละการตามดูการรู้การเห็นนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนโน้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนนี้ เราพยายามเอา ถึงเรายังเดินปัญญาแยกรูปแยกนามในกายในขันธ์ห้าของเรายังไม่ได้เราก็สร้างสะสมบารมีของเราไป สักวันหนึ่งเราก็จะเข้าใจ การสร้างความรู้ตัวการเจริญสติ เราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมาเราก็รู้จักเอาไปใช้ เอาไปวิเคราะห์ สักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายกัน ไม่ต้องไปรีบเร่งแต่ขยัน ขยันหมั่นเพียรเราก็รู้จักรับผิดชอบมีความเสียสละมีความอดทน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ความเกียจคร้าน ส่วนมากก็มีตั้งแต่มองดูตั้งแต่เรื่องภายนอกเรื่องคนอื่น คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั่นเป็นอย่างนี้ทั้งที่ใจของเราเกิดอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จัก แทนที่จะทำใจของเราให้มันจบให้จบกิจภายใน เราก็ทำประโยชน์อย่างประโยชน์ ให้กับส่วนตัวส่วนรวม ส่วนมากก็มีตั้งแต่เรื่องภายนอกกันเรื่องโน้นเรื่องนี้สารพัดอย่าง ถ้าเป็นเรื่องดีก็ดีถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็เอาบาปมาใส่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่เคยละ ดับความเกิดภายในของเรา เห็นแล้วก็น่าสงสารนะ พยายามแก้ไขปรับปรุงเอา เรามาอยู่กับโลกมนุษย์เราเกิดมาถ้าถึงวาระเวลาก็ต้องได้พลัดพรากจากกันไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตาย เราพยายามยังภาระหน้าที่ของเราให้มันจบก่อนที่ธาตุขันธ์จะแตกจะดับ เราอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันได้ในระดับของสมมุติแต่ระดับของการ ชำระสะสางกิเลสก็ต้องเป็นตัวของเราเอง พระพุทธเจ้าท่านก็ค้นพบชี้แนะแนวทางให้ ท่านละกิเลสให้เราไม่ได้แต่ท่านชี้แนะแนวทางให้ แล้วเราก็เดินตามปฏิบัติตาม ก็จะถึงจุดหมายเมื่อถึงจุดหมายแล้วเรารู้เองทราบเองเห็นเอง หมดความสงสัยเอง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจของเราไม่ได้อยู่ที่ไหน อะไรที่จะเป็นอกุศลเราก็พยายามละเสียอะไรที่จะเป็นกุศลเราก็พยายามเจริญ ให้มีให้เกิดขึ้น ทุกเรื่องแม้แต่การเรื่องรับประทานข้าวปลาอาหารการขบขันฉัน ความอยากแม้แต่นิดเดียวนะอย่าให้เกิดขึ้นที่ใจของเราได้เลย พูดง่ายนะแต่การดับการละการวิเคราะห์ในเราต้องขยันให้ได้ทุกอิริยาบถ คนที่จะทำคนที่จะฝึกรู้แนวทางนิดเดียว ไปถึงจุดหมายเลยการเจริญสติที่ต่อเนื่องการละกิเลสการแยกรูปแยกนามลักษณะของวิญญาณในขันธ์ห้า รอบรู้ในความคิดรอบรู้ในอารมณ์รู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจ คนที่จะไม่เอาพูดจนปากเปียกปากแฉะเขาก็ไม่สนใจ เสียเวลา เปล่าๆถ้าคนจะเอาอยู่คนเดียวก็ขยันหมั่นเพียรดูตัวเราแก้ไขตัวเอง อะไรคือธรรมอะไรคือ โลกโลกธรรมเขาก็อยู่ร่วมกัน สมมุติกับวิมุตติก็อยู่ร่วมกัน รูปกับธรรมก็อยู่ร่วมกัน เราต้องจำแนกแจกแจงให้ชัดเจน จนหมดความสงสัยหมดภาระหน้าที่การงานจบกิจภายในเหลือตั้งแต่งานภายนอกที่จะทำประโยชน์ พระเราก็เหมือนกันพยายามเอา ได้มาร่วมกันได้มาอยู่ด้วยกันก็ มารู้จักตัวเราแก้ไขตัวเราเราก็ทำหน้าที่ของเรารู้จักรับผิดชอบ ต่อส่วนรวม เหตุการณ์เราทำความเข้าใจกับสมมุติละสมมุติภายในและก็สมมุติภายนอกก็เข้ามาหา แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดี สมัยก่อนก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก หาคนจะเหยียบย่างเข้ามาวัดก็ทั้งยาก แต่ทุกวันนี้ลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่ชวนกันมาเห็นแล้วก็ภูมิใจ ก็เป็นอานิสงส์ของทุกคนหล่อหลอมอย่างสมมุติของเราให้เกิดบุญ มามากมาย ทั่วประเทศ ทั้งใกล้ทั้งไกล ต่างประเทศ ก็มา ถ้าเราประกาศเปล่าประกาศ หรือว่าเราแสวงหาอย่างนั้นไม่ใช่ทาง ให้มาด้วยแรงบุญแรงศรัทธา ให้มาด้วย อำนาจแห่งบุญ ให้เกิดด้วยแรงบุญของทุกคนหล่อหลอมรวมกัน ถึงจะมีความสุขที่แท้จริงถึงจะเป็นบุญถึงจะเป็นบุญสมมุติก็ให้เป็นบุญสมมุติที่บริบูรณ์ ทางด้านจิตทางด้านใจก็ทำให้ หลุดพ้นขัดเกลาตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าดิ้นรนแสวงหาทุกวิถีทางอย่างนั้นไม่ใช่ทาง อย่างไรที่จะเรียบเงียบง่าย คือหนทาง ขยันหมั่นเพียรอย่างประโยชน์ ละความเกียจคร้านเพิ่มความขยันหมั่นเพียรอย่างประโยชน์ ประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติประโยชน์ภายในประโยชน์ภายนอก ให้บริบูรณ์ อะไรไม่ดีเราก็รีบแก้ไขทั้งภายนอกภายในไม่ใช่ไปหมักหมมไปสะสม สักวันหนึ่งก็จะเดินถึงจุดหมายปลายทางได้เอง ใกล้แล้วใกล้จะถึงงานกฐินได้อีกสองอาทิตย์กว่าๆสองสามอาทิตย์ ก็จะถึงงานกฐิน ญาติโยมท่านใดหรือว่า มีพี่น้องของเราอยากจะมาร่วมตั้งโรงทานก็มานะมาตั้งโรงทานวันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้า โอกาสเปิดให้สถานที่เปิดให้การเวลาเปิดให้ เรามีความพร้อมเราก็มาตั้งโรงทาน หรือมาช่วย เอากำลังกายมาช่วย มาอย่างประโยชน์ เราก็จะได้เกิดประโยชน์ หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่เล่าให้ฟังแค่พูดให้ฟัง สภาพร่างกายของหลวงพ่อก็มีตั้งแต่ทรงกระสุด บางวันนี้ แทบจะเดินไม่ไหว เพราะว่าอาศัยยาฉีดยาอยู่ทุกวัน อาศัยฉีดอินซูลิน หนักอยู่เหมือนกัน วันละสามร้อยสี่ร้อย เบาหวานก็หนักอยู่แต่เราก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ทุกข์ได้เครียดกับสิ่งพวกนี้ ดูสภาพร่างกายก็เหมือนกับไม่เป็นไร ภายนอกเพราะว่าใจของเราไม่ได้ไปทุกข์ไปเครียด แต่สภาพร่างกายก็เป็นให้เห็นเราพิจารณาเราแก้ไขเราดูเราอยู่ตลอดเวลาว่ากายของเราเป็นยังไง ใจของเราเป็นยังไง ประคับประคองเขาเอาไว้ เพื่อยังประโยชน์ให้กับสมมุติให้เต็มที่จนกว่าจะถึงวาระเวลา ถ้าถึงเวลาแล้วไม่อยากจะไปก็ต้องได้ไป ไม่อยากจะอยู่ ก็ มันก็ต้องทนอยู่ทำความเข้าใจ ใจเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็มาละมาดับมาอุเบกขาเขาเสีย ถึงเวลาเขาก็ต้องไป ถ้าไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไป ขณะที่ยังมีลมหายใจก็สนุกสร้างอานิสงส์สร้างบุญให้กับสมมุติ เท่าที่สภาพร่างกายอำนวยให้ แต่นี่ก็ทำให้ทุกอย่างเท่าที่โอกาสทำเปิดให้ ทำให้ทุกคน อยากจะให้ทุกคนมีความสุขปรารถนาที่จะให้ทุกคนมีความสุข เข้ามาแล้วก็ ไม่ได้ลำบากเพียงแค่เข้ามาก็มีตั้งแต่ความร่มรื่นร่มเย็น ที่อยู่ที่อาศัยที่พักที่หลับที่นอน ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเองได้ไปได้เร็วได้ไว ไม่ต้องมากังวลกับสิ่งพวกนี้ เราก็ต้องมีโอกาสเรามาช่วยกันมาช่วยกันทำมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันรักษา เพื่อประโยชน์ในระดับของสมมุติบุญระดับของสมมุติ เพื่อจะส่งผลถึงบุญระดับของด้านปัญญา ไม่ต้องมาพ่อว่าพ่อวงเรื่องการเป็นอยู่ทางสมมุติ นี่แล้วก็สนุกขัดเกลาตัวเราเองแก้ไขตัวเราเอง ไม่ใช่เห็นในแก่ความเกียจคร้าน ละความเกียจคร้านเพิ่มความขยันเพิ่มความรับผิดชอบ พวกเราก็มีบุญร่วมกันนั่นแหละถึงได้มาอยู่ร่วมกัน ถึงวาระเวลาก็ต้องได้พัดพากจากกัน ไม่ได้พัดพากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดพากจากกันตอนตายเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์ กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาเราต้องรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของเรา เราต้องละต้องดับให้ได้ได้ไม่ได้ก็ต้องทำได้บังไม่ได้บังก็ต้องทำมัวตั้งแต่ไป ดูตั้งแต่เรื่องของคนโน้นคนนี้เสียเวลาเปล่าเอาเรื่องของเราให้มันจบทำงานของเรามันจบ อย่างประโยชน์ ให้กับสมมุติให้กับสังคมให้มันมากเท่าที่โอกาสจะเปิดให้ ก็ขอขอบใจทุกคนทั้งพระทั้งชี ทั้งฆราวาสญาติโยมมาก็ช่วยกัน ยังเหลืออีกเยอะงานก็ว่าปีนี้ก็คงเกือบจะเสร็จแล้วแหละงานสมมุติเหลืออยู่เหลืออยู่งานเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เยอะอยู่ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่ การตกแต่งต่างๆญาติโยมมาก็มีความสุข คนอยู่ก็มีความสุขคนไปก็มีความสุข อย่าลืมนะวันนี้ ฉันข้าวเสร็จ ถ้าใครพลาดโอกาสวันนี้ก็ปีหน้าดื้อ ถึงจะได้สึก ตั้งใจรับพรกันขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน การทำให้ต่อเนื่องนี้สำคัญ เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาเราก็รู้จักประคับประคอง จนเกิดความเคยชินเกิดความชำนาญ ไม่ใช่ว่าเราสร้างไปเพื่ออะไรเราสร้างไปเพื่อที่จะรู้ใจ เพื่อที่จะละกิเลสออกจากใจเพื่อที่จะคลายหรือว่าแยกรูปแยกนาม ทำความเข้าใจให้กระจ่าง เพียงแค่การเจริญสติไม่ต่อเนื่อง เราจะเข้าใจในธรรมอันละเอียดได้อย่างไร ก็กระท่อนกระแท่นได้บ้างไม่ได้บ้าง บางทีไม่สนใจเลยจะเอาตั้งแต่บุญอยากจะได้บุญอยากจะทำบุญอย่างเดียว อันนั้นมันก็ได้อยู่ แต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ละทุกข์ไม่ได้ละกิเลสไม่ได้ แม้แต่บุญนี่ก็ยังเป็นกิเลสฝ่ายบุญฝ่ายดีฝ่ายกุศล แต่เราก็ต้องทำ แต่ไม่ให้หลงไม่ให้ยึด ตราบใดที่ใจของเรายังเกิดอยู่ เรายังแยก รูปแยกนามไม่ได้เราก็ว่าเราไม่หลง ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้เมื่อไหร่คลายได้เมื่อไหร่นั่นแหละเราถึงจะเห็นความหลง ถ้าเราเจริญสติหรือว่าสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องได้เมื่อไหร่นั่นแหละเราจะจะได้มองเห็นว่าตั้งแต่ก่อนๆมานั้นสติของเราไม่มีเลย มีตั้งแต่สติปัญญาของโลกิยะที่ ใจกับความคิดวิ่งอยู่ตลอดเวลาเป็นธาตุของกิเลสอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามาอดทนอดกั้นรู้จักสร้างขึ้นมารู้จักวิเคราะห์ให้ต่อเนื่อง เราก็รู้จักเอาไปใช้ให้เร็วให้ไว จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการละในการทำความเข้าใจ ยิ่งรู้ด้วยเห็นด้วยตามทำความเข้าใจได้ด้วยหมดความสงสัยได้ นั่นแหละเราจะเข้าถึงคำสอนของพระพุทธองค์เข้าถึงความหมายด้วย เข้าถึงลักษณะเข้าถึงความหมายรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยหมดความสงสัย นี่ยังจะทำความเพียรปรับสภาพกายปรับสภาพใจปรับสภาพสติปัญญาของเรา อยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบความสุข ไม่จำเป็นต้องไปฟังมากเลย มันพร่ำสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา ถ้าเรามีสติที่ต่อเนื่องเราจะได้ฟังธรรมะตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ก็รูปรสกลิ่นเสียงนั่นแหละที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทั้งภายนอก ตัววิญญาณภายใน ขันธ์ห้าภายใน รอบรู้ในกองสังขารน้อมเข้าไปสู่หลักของความเป็นจริงอันนี้สมมุติบัญญัติเป็นอย่างนี้วิมุตติเป็นอย่างนี้ หมดความสงสัยดำเนินเอา ก็ต้องพยายามกันอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันอาปากกันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อนะ หลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง